สวัสดีครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft กันเช่นเคยนะฮะ ซึ่งในวันนี้นะฮะมี น้องคนหนึ่งบอกว่าให้ ไปหาปีกช่วยหาปีกให้หน่อยโอเคจัดให้คลิปนี้คลิปพิเศษ <coughs> หลังจากที่ผมดูมานะก็ เขาบอกว่ามันจะหลังจากที่ ไม่ได้จะว่ามันก็ไม่ได้บอกดิเขาผมดูภาพอย่างเดียวหรอก เพราะว่าเปิดปิดเสียงไว้ก็คิดว่ามันไม่มีเสียง แต่ที่เห็นว่าคือ มันมีประตูมิติประตูหนึ่งนะที่มันมานะที่มันยัง มีอีกนะหลังจากที่เราฆ่า Ender Dragon มาได้แล้วมันจะมีประตูมิติใช่ไหมแต่มันยังมีอีกประตูมิติหนึ่งนะ ที่ตอนนี้ผมกำลังหาอยู่ ตอนนี้เสียงผมก็หอบอยู่นะเมื่อกี้วิ่ง <coughs> วิ่งออกกำลังกายไปสักหน่อย หอบเลย โอ้ <coughs> วิ่งออกกำลังกายตอนเช้าก็ดี โอเคก็ เดี๋ยวจังหวะนี้ก็รอโหลดนะฮะใครที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ก็ให้เวลา5 วิแล้วกันนะ ติ๊ก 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 โอเคหมดเวลาฮะโอเคตอนนี้มันกำลังเข้าเกมพอดีเลยก็กำลัง loading อยู่ก็ไม่ต้องปิดคลิปเนาะ ก็ มาเล่นกันเลยนะ <coughs> ตอนนี้ตัวผมก็จอดอยู่หน้ามิติอยู่นะตอนนี้ นี่พร้อมกับดาบเล่มหนึ่ง นี่ครับ อ้าว หายไปแล้ว ตัวมิติหายไปแล้วท่านผู้ชม อ้าวแล้วหายไปได้ไงอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเค ก็ นี่คือประตูมิติที่ผมบอกนะครับก็ เดี๋ยวจะต้องเข้าไปในนั้นนะเดี๋ยวผมปรับเป็นเอาชุดเราก่อน เพราะผมปรับเป็น สร้างสรรค์บินมาเนาะ มันจะได้เร็วต่อชีวิตหน่อย ผมไม่ได้ใช้ผมไม่ได้ใช้ของอะไรนะตอนนี้ <coughs> เพราะตรงสะพานเนี่ยผมเอาชีวิตรอดเนาะมึงนะ ไม่รู้เอาสร้างสรรค์เปล่า ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ที่จริงผมนะได้ผมฆ่าปลาหมึกมาได้ตัวนึง และตอนนี้ เราจะต้องขึ้นไปนะ ผมเอาบล็อกหินมาแล้วก็ <coughs> ก็ขึ้นไปอย่าหยุด อ้าวถึงแล้ว ก็อ้าว ก็เดี๋ยวจะไปกันเลยโอ้ ไม่จะไปแล้วจะเข้าไปยังไงอ่ะ บอกแล้วจะเข้าไปยังไงอ่ะ จังหวะนี้ อ๋อใช่ผมจำได้มันจะเป็นเทคนิคนึงอยู่นะ ที่ว่าเราสามารถใช้ได้ปึ๊บปึ๊บ ยาฮิวพามาไหมเนี่ยเรา ไม่ได้ปั๊มซะด้วยยาฮิว เดี๋ยวต้องกลับไปที่บ้านก่อนอีกใช่ไหมเนี่ย โอ้ยอุตส่าห์มาที่นี่เอาไงดี <laughs> เอาไงดี ลงไปเหมือนในประตูมิติเดี๋ยวมันจะ พาเราว่าไปที่หน้าประตูมันอันนั้นประตูเขาไหมอ่ะ ไม่รู้ลงไปละ เอ๊ะ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับไปก่อน มันน่าจะเป็นหน้าประตูหน้าประตูมาหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตู หน้าประตูผมอุตส่าห์มานะฮ่าฮ่า หลังจากที่ผมดูภาพมาแล้วก็จะใช้สแลบเนาะสแลบ ใช้สแลบมาตั้งเอาไว้ <coughs> แล้วก็กลับไปไกลๆแล้วก็ปิดแล้วจะเป็นท่าว่ายน้ำเนาะแล้วก็เข้าไปนะก็เข้าไปได้ แต่ว่าตอนนี้ทำไมมันโหลดช้าจริงแล้วจะกลับไปบ้านเราแหละโอเค ก็ไม่เป็นไรว่าเราก็มาเยอะแต่ว่าข้อเสียก็คือต้องมาไกลเนี่ยมันไกลมากๆเลยนะมันข้ามมหาสมุทรเข้าใจไหม มันต้องข้ามมหาสมุทร <coughs> มันต้องข้ามมหาสมุทรเลยเข้าใจไหม ซึ่งบินมานี่ถึงแม้มันก็จะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงก็จริงนั่นเนี่ยว่า โอ้โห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 โถ่เอ้ย ปะโถปะทีปะทังโถ่เอ้ย เสร็จครับไงอีกวะ เสร็จไม้แล้วกันนะท่านผู้ชม ก็ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น ไม่ต้องเยอะขนาดนั้น เยอะแค่นี้ก็พอละ ผมเอาอาวุธไปด้วยนะเพราะว่าที่นั่นอาจจะมีตัวอะไรที่รอเราอยู่แน่นอน <coughs> ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ใช่ผมสามารถทำ สีดำได้แล้วก็ เอามาย้อมสี เอามาย้อมสี เทียนได้เดี๋ยวผมขอย้อมสีเทียนสักหน่อยจะมีเทียนอีกเทียนหนึ่ง เพิ่มความสวยงามนะครับมันจะทำให้มันหลากสีเลยเอานี่ได้สีดำอีกอันนึงละ สีดำมาใหม่นะเพื่อน นี่ตอนนี้เรามีอยู่ใน6สีครับท่านผู้ชม ไม่มีสีดั้งเดิมเลย เสียบทำไงวะ นี่อย่างนี้เหรอ นี่มันปุ่ม แป๊บดึงแป๊บนึง นี่ไงอันนี้เหรอไม่ใช่ <coughs> แบบนี้ จริงด้วยแบบนี้ ก็มาดิครับนี่ ก็ที่เหลือก็ เก็บใส่กล่อง แล้วก็ต้องบินข้ามมหาสมุทรไปอีกโอ้โหฟัก ต้องบินข้ามโลกไม่ใช่บินข้ามมหาสมุทร ซึ่งมันนานโอ้ย มันมีทางเนี่ยว่ามันจะไปใกล้ๆหน่อยได้ไหม วาร์ปไปก็ได้มันไม่มีเครื่องวาร์ปอ่ะ เดี๋ยวนะ ไม่มีเครื่องวาร์ป แล้วก็เสก Ender Pearl มาดิ ง่ายๆแค่นี้จิ๊บจิ๊บ โกงไปแต่ไม่นิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรนะเพื่อความรวดเร็ว ทันใจ ให้ท่านผู้ชมนะให้ท่านผู้ชมดูเร็วๆนะ ก็ ต้องทำไปเลย นี่คือมันจะไม่ให้ว้าวใช่ไหมเนี่ย ที่วับได้ ก็วับได้เนี่ย แต่มันต้องโดนของแข็งอย่างเดียวนะห้ามดูเพราะโดนของเดียวไม่ได้นะ ดูผมว่า น่าจะไม่ได้โอเคแต่ไม่เป็นไรเราน่าจะต้อง ปึ๊บไป อยู่สิ ได้ไหม เอา ผมลงตามหน่อยสิ ปึ๊บลงไปแล้ว แล้วก็ เอา แล้วก็หายไปกับตา อ๋อ บางอันก็วาร์ปให้บางอันก็วาร์ปไม่ให้ก็ไม่ให้วาร์ปอะไรวะเนี่ย หนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิม พอละพอละไม่เอาละไม่เอาละ ไปกับบินเนี่ย ง่ายกว่า เร็วเร็วกว่า แต่ว่า มันต้องนานนี่แหละหรือว่ามันจะไม่ใช่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถึงชั่วโมง แต่ว่ามันก็นานอ่ะ ไม่ชอบความนาน โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะไปปรากฏที่นู่นกันเลยนะ G2 What go พระอาทิตย์ตกอันแสนยากเย็น ว้าว ซึ่งแมปโหลดได้ยังเนี่ย โหลดได้สักที <laughs> โอเค ก็ถึงตรงแม่น้ำแล้วนะ ก็ มีน้ำมันช้าสักหน่อย ก็คือว่ามันไม่ใช่1 ชั่วโมงอ่ะ แต่ว่ามันต้องตั้งแต่แบบว่าเมื่อเช้าจนแบบว่าถึงค่ำอ่ะ เข้าใจไหมแบบว่า เช้าอ่ะ แล้วก็ค่ำ ก็แบบนั้นแหละ โอเค แล้วเราก็เข้าถ้ำอันนี้แล้วก็ลงรูนะ มันก็แค่นี้ก็ไปถึงแล้ว ติ๊บนี่วิ่งเร็ว วิ่งไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่อะเนี่ย ผมชอบพนักงานพิซซ่านี่แบบว่าอยู่ในเกม Pizza Tower นะใครรู้จักมั้งเกม Pizza Tower และวิ่งโคตรเร็วอะชิบหาย แล้วก็ super jump ปิ้ว ก็ดีนะ แล้วก็ลงไปในถังพิซซ่าสองรอบ นี่เนี่ย ก็เหมือนนะ ก็เหมือนดีใช้ได้ แต่ว่าเราวิ่งไม่เร็วอะ อยากวิ่งเร็วๆ วิ่งเร็วๆ วิ่งเร็วๆ วิ่งปุ๊บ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  ตรงนี้เราจะนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ อ๋อ นี่ไง ดงบ่อพิซซ่า ลงไป วิ่ง นี่ก็ออกมาจากบ่อพิซซ่า ก็ดีนะ เกมนี้ก็นิยมดี ผมชอบนะ เกมนี้ ลงไปในบ่อพิซซ่าอีกรอบนึง เพลงก็แบบว่าฟังแล้วติดหูดีนะ เพลง ฟังแล้วติดหูดี ผมพยายามวางนะเนี่ย โอ้โห นี่คือผมจะพยายามหันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ดูไหมเพลงไหนที่ฟังติดหูที่สุดในเกม Pizza Tower ก็ตอนที่ว่าสู้กับบอสตัวสุดท้ายนะ ฟังติดหูดีมากๆเลย อยากร้องนะ จะถึงกับอยากร้องตาม <coughs> ก็วิ่งเร็วๆ ก็วิ่งไปจัดการเสาชื่ออะไรวะ บ๊อบปะ ไม่รู้ แล้วก็ วิ่ง ปุ๊บ ออกจากที่นี่ ฟิว แล้วเปิดเสียงเพื่ออะไรเนี่ย โหย ปิดเสียงน้ำเพื่ออะไรวะเนี่ยเอาไปยังเปิดเสียงน้ำเพื่ออะไรวะเนี่ยใครเปิดผมไม่รู้ ตอนนี้ผมบินไปละ <coughs> เดี๋ยวบอกขอหาแป๊บนึงอ๋อนี่ไงอยู่นี่ ต่อไปก็ปรับ เป็นเอาชีวิตรอดนะท่านผู้ชม ก็กลับกันเรียนนะท่านผู้ชมกับที่ The End ของพวกเรา นะครับ ดื่ม บึ๊บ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  โอเคโอ้โหพอดี ก็ทำยังไงอะ ยังไง นี่เหมือนกันนะ ขุดแล้วจะได้กลับไหมเนี่ย โอเคได้กลับอยู่นะ <coughs> ผมเห็นก็ต่อแบบเนี้ย ตอนนั้นผมปิดเสียงไว้อยู่ผมลืมเปิดเสียงไว้ตอนที่แบบว่าถ่ายคลิปเสร็จนะ เอานี่แหละ เอ๊ะ <laughs> จะไปสร้างมันทำเพื่ออะไร เดี๋ยวไม่น่านั่งยองเลย โอเค ก็เปิดปิด ไม่ได้เหรอ ไม่ได้อ่ะได้ทำไงอ่ะทีนี้ เอาแล้วเป็นหนึ่ง เดี๋ยวเราลองไว้นู้นดีไหม เพราะว่าเดี๋ยว ขอตัวลองรับหน่อย ลองลูกโอเค เดี๋ยว อู้อย่าตกอย่าตกอย่าตก ขอตัวลองรับหน่อยนะ เดี๋ยวเราสามารถ ไอ้นู้นได้ปะ ไปทางด้านใต้น่ะ ไม่ได้เอาแล้ว เอาไงดีทีนี้ นี่จะเข้าไปยังไงอ่ะ เออเราต้องเข้าไปในนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปได้อ่ะ มันจะมีวิธีทำให้เราว่ายทำท่าตัวว่ายน้ำได้ไหมน่ะ นี่เนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่เด้นี่เด้นี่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  สองชั้นมะ ยังไงดีอ่ะ มันเข้าไปไม่ได้อ่ะถ้ามันจะทำยังไงอ่ะ เออ สลับวางเลยนะ นี่เนี่ย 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 What the มันต้องใช้สลับอื่นไหมอ่ะ หรือว่า <laughs> ไม่ต้องละ ไป แป๊บนึง What the ยังไปไม่ได้อีกเหรอ เฮ้บราย ง่ายง่ายไป ง่ายง่ายเรื่องง่ายๆไม่ทำ ผมไม่มีทางกลับบ้านอีกครั้งหนึ่งหรอกผมอุตส่าห์ไปได้นะรอบหนึ่ง <coughs> ผมก็เตรียมชุดเกราะมาแล้วด้วยนะ นี่ ชุดเกราะเพื่อนเจ้าเก่าเจ้าเดิม พวกนี้ทำอะไรได้บ้างเนี่ย เราเล่นมันอ่ะนี่เนี่ยเก็บมาสักอันนึงเก็บมาสักหน่อย เนาะ เดี๋ยวที่ท่านระวังปบเราไปเลยไม่มีอะไร เอ๊ะอะไรนะ กินได้ กินได้แฮะ ยังมีครูดาวด้วยนะ นี่ก็ดีอยู่ดิก็เอาไปกินดีกว่า เอาไปกินมั่ง เอาไปกิน เอาไปกิน <laughs> ก็อย่างที่ผมดูแบบไม่มีเสียงมานะ ก็จะไปที่วิหารวิหารหนึ่งนะที่ว่าบล็อกสีขาวเหมือนกับอะไร Nether stone กับ กำแพงที่สีม่วงก่อนกับต้นไอเนี้ยต้นอะไรไม่รู้ ต้นอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมก็เก็บเอาไปกินด้วยดีกว่า <laughs> เก็บเอาไปกินด้วยไม่แน่ใจว่ากินแล้วจะเป็นยังไงนะแต่ว่า คลิปพิเศษก็อย่างนี้แหละคลิปพิเศษ ต้อง อะไรวะ ต้องลองของต้องลองของต้องเสี่ยงตายสักหน่อย ต้องแบบนี้ ที่จะสมกับพิเศษเป็นคลิปพิเศษ พิเศษพิเศษไม่ใช่วิเศษนะพิเศษพิเศษผิดพูดผิด แล้วไหนอะ แล้วเขาอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ไหน ท่านผู้ชมวิหารอยู่ที่ไหน ผมไม่เห็นเลย เอาไงดีกันท่านผู้ชม ผมไม่เจอ บินหาใช่ไหมบินหา บินหาบินหา เพราะว่าจังหวะนี้มันก็ไม่ค่อยมีศัตรูแล้วถ้ามันมีศัตรู กับผมก็ปิด ไม่มี monster อยู่แล้วมันจะมีศัตรูอีกเหรอ เบื่อศัตรูแบบนั้นก็น่าจะไม่ใช่ monster ก็อาจเป็นได้ แต่ตอนนี้ผมบินหาก่อนหาไม่เจอเลย <coughs> โหอยากใช้คำเหมือนตอนที่ผมหาภาษา Nether เนี่ย ใช้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าท่านผู้ชมไม่เคยได้ยิน โอ้โหอยู่ไหนเนี่ยไม่เจอไม่แต่โครงสร้างเลย ก็พูดแบบนี้นะ ไม่เจอไม่แต่โครงสร้างเลยทีเดียว ไม่แต่บล็อกไม่แต่บล็อก ไม่แต่บล็อก ขาวๆก็ยังไม่เจอแต่ถ้าใน Nether ไม่เห็นบล็อกไม้ที่ว่าเกี่ยวกับประตูเอามาถึงเกี่ยวกับภาษา Nether อันนี้อยู่ไหนเนี่ย Hello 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 ไม่เจอเลยเฮ้ย ตอนนี้ผมอยู่ในดวงจันทร์นะครับ <laughs> พื้นเสียงเป็นดวงจันทร์เลยแต่ว่าไม่น่าใช่ดวงจันทร์เพราะว่าโอ้โห เพราะว่าถึงแม้รูปจะเซ็กซี่ดีแต่ว่าไม่เอาดีกว่า <laughs> ดูดิ ดูภาพแบบนี้แล้วเหมือนกับอะไรบ้างเนี่ย เหมือนกับตรงนี้มันตรงคอนะ เดี๋ยวมันเป็นส่วนหัวบ้างสิ เหมือนกับตัวคนเลยอ่ะ ตัวนี้คือส่วนหัวส่วนหัวไม่มีเลย ลำคอก็ไม่มีส่วนตัว ก็ไม่มีเอาไงดีไม่มีขาไม่มีแขนซะด้วย คนคนนี้ <coughs> อ๋อนี่ขาน่องขาอยู่นิดนึง มีอยู่นิดเดียวเอง ก็ไม่มีเหมือนกันนะ แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ เนี่ยมันอยู่เกาะแบบนี้ไม่ใช่เหรอ บางทีมันอยู่ที่เศษซากอัน เวลาพังที่มันหลุดออกมาก็ได้ หากเป็นไปได้ หายตัวฮะไม่อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นตอนนี้ก็ไม่เจอไม่แต่ รอยมันเลยนะท่านผู้ชม ได้เดินหาในเป็นชาติก็ยังไม่เจออะไรมันเป็นดำๆ งั้นอย่าไปยุ่งกับมันบางทีมันอาจจะเป็นหลุมดำที่กำลังกินดวงจันทร์นี่อาจอยู่ก็ได้ เดี๋ยวไปยุ่งกับมัน <laughs> ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ <laughs> อยู่ไหนเนี่ยนี่เกาะหนึ่ง <laughs> เกาะนี้ก็ใหญ่อยู่นะ เผื่ออาจจะมีก็ได้หาปีกหาปีกเนาะ ดูเหมือนน่าจะเป็นเกาะถ้าจะไปเกาะแต่ละเกาะเนี่ยแน่นอนว่าต้องใช้ Ender Pearl เยอะแน่นอนไม่ก็ใช้บล็อกก็ได้ถ้าไม่มี Ender Pearl ใช้บล็อกเยอะสักหน่อยแต่ว่า <coughs> โอ้โห จะเดินหาตัวเกาะวันนี้แน่นอน เต็มตัวเราสักทุกแต่ว่า ทั้งอันนี้เป็นบล็อก stack หมดเลยอันหนึ่ง stack อันเป็นหนึ่ง stack เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอนับก่อนแป๊บนึง9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 6เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ค่อยเก่งศูนย์คูณเท่าไหร่เนาะ9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 9 4 30 30เท่าไหร่ละ36ถึงแม้จะมีบล็อกทั้งหมด36 stack ก็ยังไม่พออ่ะ เดี๋ยวจะพูดแบบนี้ บล็อกทั้งหมด36 stack ก็ยังไม่พออ่ะว่า โหหลุมนี่เป็นตัวดีใช่ไหม มีอะไรมาหน้ามหัศจรรย์เยอะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอไปหาสักแป๊บหนึ่งหาปราสาทสักแป๊บหนึ่งนะก็ 3 2 1 go โอเคก็น่าจะต้องไว้แค่นี้ก่อนแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมปรับเป็นแบบว่ามี monster แล้วก็ ยังไม่พบนะแล้วก็ พอเวลาผมอยากจะปิดว่า monster แล้วผมเปิดไปกดเอาชีวิตรอดซะอีกโอ้โห ก็เลย หลังจากที่บินอยู่ก็ตกลงมาตายเลยนะก็ ต้อง กลับมาที่นี่มากลับมาจุดเริ่มต้นก็ ไม่ต้องไว้แค่นี้ก่อนนะจะต้องเป็น1/2แล้วกันนะไม่แน่ใจว่า1/2ดีไหมหรือว่า1/3ไม่รู้ถ้าผมอันนั้นคลิปเนี่ยผมจะเขียนเป็น1/2ก่อนแล้วนะถ้ามันมี1/3อีกผมก็จะเปลี่ยนชื่อคลิปเนาะมันเปลี่ยนชื่อคลิปได้แต่ว่า ก็สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผมถ่ายคลิปผมถ่ายรูปอะไรดีวันนี้ ถ่ายรูปผลนี้แล้วกัน ขออีกรอบหนึ่งไอ้นี่ นี่เนี่ย ต้องใช้มัน นี่เนี่ย ถ่ายไหนดีถ่ายตรงนี้เหมือนที่เดิมเลย ผมชอบเวลาผมถ่ายไอเทมอะไรผมชอบถ่ายตรงเนี้ยอ่ะ ใส่ปุ๊บ ตึ๊บอ่ะเป็นรูปแบบนี้แล้วกัน ถือเป็นคลิปหน้าครับ